ฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่ทำด้วยผ้ายกลำพูนนี้ เป็นความภาคภูมิใจอันใหญ่หลวงของปรีชาเกียรติบุญญเกียรติ ครูทอผ้ายกลำพูนซึ่งได้มีโอกาสทอผ้าถวายเป็นฉลองพระองค์ ในเวลาเดียวกันก็เป็นประจักษ์พยานถึงพระราชฤทัยยกย่องชื่นชมผ้าทอ หัตถศิลป์ประจำท้องถิ่นต่างๆ
จากที่พระองค์ท่านทรงตรัสไว้ด้วยเราก็เลยเห็นความสำคัญของตรงนี้ก็เลยมาทำได้อีกอย่างหนึ่งผมทำเนี่ยมันมันคงเป็นอยู่ในสายเลือดนะเพราะเห็นคุณแม่มาตั้งแต่เล็กๆเราก็เลยทำได้จริงๆเราก็เราก็ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาตรงนี้มาพระองค์ท่านก็อยากจะให้แต่ละท้องถิ่นเนี่ยอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของใครของมันไว้นะน่าน่าภูมิใจนะคุณค่าตรงนี้
การทอผ้ายก มีกรรมวิธีการทอที่ละเอียดซับซ้อนโดยเฉพาะเมื่อมีการสอดด้วยเส้นเงินหรือเส้นทองเพื่อให้สวยงามยิ่งขึ้น ผ้ายกเป็นหัตถศิลป์ที่สืบทอดกันมาช้านานจนเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ซึ่งต่างก็มีความสวยงามโดดเด่นต่างกันไป ที่รู้จักกันเช่น ผ้ายกเชียงใหม่ ผ้ายกลำพูน ผ้ายกสุรินทร์ ผ้ายกเมืองสุราษฎร์ และผ้ายกเมืองนครหรือนครศรีธรรมราชณ ที่บ้านตรอกแคตำบลขอนหาดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ มีพระราชดำริเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ให้จัดตั้งกลุ่มศิลปาชีพเพื่อช่วยเหลือราษฎร
พระองค์มาถามถึงความเดือดร้อน แล้วก็กลุ่มแม่บ้านก็ขออาคาร ศูนย์ศิลปาชีพเพื่อจะทอผ้า ในช่วงเวลาว่างจากการทำงานนะคะ จากตัวเองเคยลำบากมาก ทำงานทุกอย่าง เพื่อจะได้เงินมาเลี้ยงลูก เหนื่อยสารพัดค่ะแต่พอได้โครงการนี้มารู้สึกว่า มีรายได้เพิ่มขึ้นเยอะ
ยิ่งกว่านั้น โปรดให้รื้อฟื้นการทอผ้ายก ซึ่งเคยเป็นหัตถศิลป์ประจำถิ่น
ที่ท่านให้มารื้อฟื้นของผ้าเมืองนครเนี่ยพี่ก็ภูมิใจมาก พี่ยังคิดว่าพี่จะทำได้ไหม แต่พอมาทำค่ะจริงๆมันมีความเพลิดเพลินอยากให้เราติดตาม ภูมิใจที่งานออกมา แล้วพระองค์ได้ได้ ได้ทอดพระเนตรผ้าของเรา
ด้วยการทรงส่งเสริมการทอผ้ายกเมืองนครได้ขยายไปอีกหลายพื้นที่ เช่นกลุ่มทอผ้าเนินมวง และกลุ่มทอผ้าขอนหาด ถึงวันนี้ ด้วยพระราชฤทัยยกย่องฝีมือคนไทย และการทรงงานสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ช่างทอผู้มีฝีมือประจำท้องถิ่นต่างๆ กำลังร่วมกันทำรงรักษางานทอผ้า เอกลักษณ์ไทย